สวัสดีค่ะวันนี้เรามารู้จัก นิสัยจากเลขท้ายบัตรประชาชนกันเถอะค่ะว่าพวกเขาจะมีนิสัยอย่างไรบ้าง ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ทายนิสัยบัตรประชาชนลงท้ายเลขศูนย์เลขท้ายบัตรประชาชนบอกนิสัย ทายนิสัยของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายเลขศูนย์ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แรงกายแรงใจที่ไม่สั่นคลอนต่อสิ่งใด แม้จะดูเป็นคนแข็งๆแต่ลึกๆแล้ว ก็มีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ ข้อเสียของคุณคือ เป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังไม่ว่าเรื่องไหน ควรที่จะรอบคอบมากขึ้น และขี้หลงขี้ลืมต้องคอยระวังจุดนี้ไว้ให้ดี ในแง่ความรัก เนื่องจากคุณเป็นคนแข็งนอกอ่อนใน เลยจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่ง กับคู่ครองได้ง่ายเพราะความแข็งแข็งของคุณ แต่เพราะคุณเป็นคนมีความอดทนสูง เลยทำให้อดทนใจเย็น และค่อยๆแก้ปัญหาให้ผ่านไปได้ ทายนิสัยของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายเลขหนึ่ง คุณเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับชีวิตมาก แม้จะเล่นเล่น enjoy กับชีวิตบ้าง แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือวุ่นวายกับการจริงจังตั้งใจใช้ชีวิต ชีวิตมักจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเสมอทั้งในแง่ดีและไม่ดี ข้อเสียคือ คุณเป็นคนใจดีมาก ต้องระวังความใจอ่อนและความใจกว้างของตัวเอง จะทำให้เหนื่อยเกินไป จะรับฟังเรื่องราวของใครก็ได้ แต่อย่าเอาตัวไปแก้ปัญหาให้เขานะจะโดนลูกหลงเอา ในแง่ความรัก โดยรวมปกติดีแต่ควรที่จะระมัดระวัง เรื่องเกี่ยวกับการรักนอกกรอบ รักซ้อนรักสามเศร้าสี่เศร้าเอาไว้ให้ดี มันจะวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆ ให้ปวดหัวเล่น คนรักของคุณมักจะต่างกันทั้งอายุ แล้วก็ความคิดควรรับฟังและเปิดใจจะได้ไม่ขัดแย้งกัน ทายนิสัยของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายเลขสอง บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดที่ไม่เหมือนใคร ไอเดียมันเพิ่มพูนได้เสมอ เส้นทางที่ใครไม่เคยไป คุณจะเป็นคนริเริ่มเองไม่ว่าเรื่องอะไร มีความมั่นใจสูงแม้ในเรื่องใหม่ๆ และไม่เกรงกลัวที่จะต้องบุกบั่น และท้าทายชีวิตตัวเองอยู่เสมอ ข้อเสียคือ ความคิดคุณมักจะเปลี่ยนใจไปมา จนใครก็ตามไม่ทัน ตรงนี้อาจจะต้องปรับปรุง ถ้าคิดอะไรให้ดี ตัดสินใจอย่างรอบคอบ ชีวิตจะไม่เหนื่อยมาก ในแง่ของความรัก บอกเลยว่าชีวิตรักของคุณจะน่าตื่นเต้นและสดใส มักเจอสิ่งที่ดีเสมอ เพราะคุณมีความสดใสในตัวเองเยอะ รักษาความสดใสนี้เอาไว้ยังไงก็แฮปปี้ ทายนิสัยของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายเลขสามต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นที่ชื่นชอบของคนที่ได้คบหาไม่ว่าจะคนรู้จักหรือเพื่อนฝูงคุณเป็นคนจริงใจมากใครๆก็เชื่อถือและพึ่งพาคุณอยู่เสมอผู้ใหญ่เด็กคนแก่ก็คือชื่นชอบคุณหมดเพราะเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จึงมักจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่เสมอข้อเสียคือคุณเป็นคนพูดจาจริงจังและตรงไปตรงมาทำให้อาจจะมีผิดใจกับคนรอบข้างได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจคุณเป็นคนที่หวังดีกับคนอื่นมากแต่ว่าบางครั้งความหวังดีที่ผิดเวลาอาจกลายเป็นการรบกวนคนที่ได้รับก็ได้ในแง่ของความรักด้วยความที่คุณเหมาะจะอยู่ในวงการและชีวิตจะนำพาคุณไปหาแสงสีจึงทำให้คุณจะมีผู้ใหญ่หรือคนที่มีชื่อเสียงมาช่วยเหลือคุณต้องพยายามดูแลตัวเองและควบคุมสติตัวเองให้ดีจะได้เจอกับความรักที่ดีเหมาะกับเราและไม่ถูกหลอกเด้อ ทายนิสัยของคนที่บัตรประชาชนลงท้ายเลขสี่ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปทุกเรื่อง ยิ่งทำอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงความสวยความงามการค้าขายอาหารเป็นเส้นต่างๆเซลล์หรือคนกลางนายหน้าจะยิ่งดีมากด้วยความที่คุณเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยนใครๆก็เลยติดหนึบและติดใจคุณข้อเสียคุณเป็นคนยอมคนอื่นมากเพราะความใจดีเลยทำให้ใครๆคิดจะเอาเปรียบคุณได้คุณต้องพยายามสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองจะได้ไม่อ่อนไหวไปกับความคิดของคนอื่น ในแง่ความรักเพราะคุณเป็นคนนิสัยดีพอมีความรักคู่รักของคุณก็จะเข้ากันได้ดี ไม่ว่าจะแฟนคนไหนก็อยากอยู่ใกล้ๆเพื่อคลั่งรักแต่คุณทั้งนั้นแถมคุณเป็นคนมีพลังบวกล้นเหลือคนรอบข้างอยู่ด้วยก็รู้สึกมีความสุขตามๆกันไปนั่นเอง ทายนิสัยบัตรประชาชนลงท้ายเลขห้าบอกเลยว่าคุณเป็นคนแอคทีฟและกระตือรือร้นกับชีวิตอยู่เสมอไฟชีวิตและพลังในการทำงานก็คือไม่เคยมอดไม่ลงได้ คิดอะไรไว้มักจะทำให้มันสำเร็จจนได้จึงมีดวงประสบความสำเร็จสูงมากข้อเสียเนื่องจากคุณเป็นคนที่มีพลังในตัวสูงมาก ควรจะจัดการและจัดลำดับให้ดีจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป และควรชะลอความไวให้เข้ากับคนอื่นได้ด้วย ลดความใจร้อนและความโผงผางเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งลงไปบ้างเรื่องพวกนี้จะทำให้คุณเดือดร้อนได้ในแง่ของความรักคุณจะเข้ากันได้ดีกับคนรักมากๆแม้จะเข้ากันดีแต่ก็ยังตีกันบ้างมักจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆและทะเลาะกันเรื่องครอบครัวของอีกฝ่ายมากกว่าสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าไปมีกิ๊กมีเล็กมีน้อยเพราะคนคนนั้นมักมีแฟนอยู่แล้วเหมือนกัน ใครจะมาถึงตัวเอาได้ต้องระวังเลย ทายนิสัยของคนที่บัตรประชาชนลงท้ายเลขหกเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมากพูดอะไรออกไปรับผิดชอบคำพูดทุกคำจริงจังกับชีวิตและรักเพื่อนฝูงคนรอบตัวมากๆแม้ภายนอกจะดูเงียบขรึมแต่จริงๆแล้วตลกเฮฮาอารมณ์ดีเป็นกันเองและใจกว้างมากข้อเสียก็คือแม้จะเต็มที่กับเพื่อนและคนรอบตัวแค่ไหน แต่เวลาคุณมีปัญหามักจะรู้สึกว่าหันหน้าไปพึ่งพาใครไม่ได้ทั้งที่คุณเป็นที่พึ่งให้คนอื่นตลอดเวลาอย่าไปช่วยเหลือใครจนเกินกำลังไม่อย่างนั้นปัญหาของเขาจะมาเป็นปัญหาของเราในทันทีในแง่ความรักคุณเป็นสาย support ดูแลทุกคนรอบตัวเองและรอบตัวคนรักได้ดีมาก ไม่ว่าใครที่เคยคุยกับคุณก็จะชอบคุณไปโดยปริยายเพราะคุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจที่ต้องระวังคือพวกที่เหงาแต่มีเจ้าของจะชอบมาเจาะแจต้องระวังตัวให้ดี ทายนิสัยของคนที่บัตรประชาชนลงท้ายเลขเจ็ดคุณเป็นคนที่จิตใจดีและอ่อนโยนคิดถึงจิตใจของผู้อื่นอยู่เสมอใครที่ได้รู้จักก็จะประทับใจคุณเพราะตามใจคนอื่นเก่งเป็นที่หนึ่งพื้นดวงของชีวิตคุณคือต้องสู้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานนิดหน่อยแต่ว่ายิ่งลำบากเท่าไหร่บั้นปลายชีวิตจะยิ่งรวยข้อเสียก็คือคุณเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ ทำให้รู้สึกลังเลไม่กล้าตัดสินใจเวลามีอะไรให้ต้องคิดก็คือคิดแล้วคิดอีก พึ่งพาคนอื่นให้ช่วยตัดสินใจอยู่เสมอต้องหัดตัดสินใจเองนะจะได้ในสิ่งที่ต้องการตามใจตัวเองสักครั้งนะมันไม่เป็นไรเลยในแง่ของความรักเพราะความไม่มั่นใจในตัวเองทำให้ผ่านไปไม่มั่นใจในคู่รักของตัวเองรู้สึกว่าคนคบอยู่อาจจะไม่ใช่คู่ของเราจริงๆ หรือเราเหมาะจะอยู่คนเดียวมากกว่าตรงนี้มองว่าต้องเปิดใจกว้างๆให้โอกาสตัวเราและคนรักของเราเรียนรู้กันเยอะๆ จะช่วยแก้ไขเรื่องความไม่มั่นใจในชีวิตรักได้นะ ทายนิสัยของคนที่บัตรประชาชนลงท้ายเลขแปดคุณเป็นคนเรียนรู้ทั้งความรู้และทั้งบทเรียนชีวิตชอบเดินทางและมั่นคงกับตัวเองมากๆมีความทะเยอทะยานและยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ดีสุดๆแม้รากฐานครอบครัวจะดีแต่ชอบที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองและจะรวยมากๆในอนาคตแน่นอนข้อเสียเพราะเป็นคนมั่นคงและยึดถือตัวเองสุดๆเลยทำให้เป็นคนตรงไปตรงมามากๆและอาจจะทำให้คนไม่พอใจได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจและเราไม่รู้ตัวต้องระมัดระวังในส่วนนี้นะในมุมของความรักคุณจะมีคู่ครองที่รักและ support คุณตลอดแต่คุณติดที่จะต้องทะเลาะตีกันอยู่เสมอเพราะความตรงไปตรงมาและไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ต้องระวังเรื่องคำพูดนะ ทายนิสัยบัตรประชาชนลงท้ายเลขเก้าต้องบอกว่าคุณมีดวงเกี่ยวกับเรื่องวาทศิลป์ถ้าทำงานเกี่ยวกับอะไรที่ได้พูดคุยเจาะแจ๊หรือร้องเพลงจะเข้ามากๆเป็นที่รักและเอ็นดูของผู้ใหญ่ด้วยความคล่องแคล่วว่องไวเข้าใจอะไรง่ายและเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีจึงจะเจริญก้าวหน้าได้ไวมากไวมากข้อเสียคือด้วยความเป็นที่รักและใช้วาจาเป็นเครื่องเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นหากไม่ระวังคำพูดจะพาเรื่องแย่ๆมาถึงตัวได้ไวกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูดเอาไว้ให้ดีถ้ารู้สึกว่าอันไหนไม่น่าพูดไม่ควรพูดให้สงบปากสงบคำเอาไว้จะดีที่สุด ในแง่ของความรักแม้ตัวคุณจะเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วแต่ก็ยังต้องการคนดูแลคู่รักของคุณจึงมักจะมีลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่จะทำให้คุณรู้สึกเป็นเด็กเมื่ออยู่ใกล้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ